สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์นาคิโน เป็นแนวทางเลขติดบนครับ อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์สี่งวดหลังสุดก็เข้านะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเจ็ดครับอยู่หลักสิบ ตรงนี้ครับคุณผู้ชม แต่ว่าถัดจากนั้นของอาจารย์เข้ามา สองตัวโดยตลอดนะครับทุกท่าน มีงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าตัวเดียวเข้าเจ็ด งวดใหม่คือใบนี้ครับ หนึ่งพยหกสี่ เลขติดบนที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี ศูนย์ สอง สี่ เก้า ครับ ศูนย์ สอง สี่ เก้า ตรงนี้ครับคุณผู้ชม ชอบก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ สี่งวดหลังสุดเข้าอยู่เนาะ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดแจมครับ เป็นข้อมูล ปักหลักบนครับมาสองหรือมาสามตัวอาจารย์ว่าอย่างนั้นครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชม แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตามนี้ครับ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอผลครับ หนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่ ตามนี้ครับแนวทาง ปักหลักบนมาสองหรือมาสามตัว แนวทางแอดแจมครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของพี่ไข่ หนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่ เลขเด่นบนที่อาจารย์ให้มางวดใหม่ครับ สาม กับ สี่ สี่ กับ สาม ตามนี้ครับคุณผู้ชม สาม กับ สี่ ตัวไหนจะมาวิน ส่วนงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะหลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางนิตยสารลุงเสริม อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนมาสามตัว มี สองศูนย์เก้า ครับ สองศูนย์เก้า ลงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ ครับ อาจารย์บอกว่าขาดไม่ได้บนมาชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางของนิตยสารลุงเสริม มาต่อกันที่สูตร สิบ บน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันบ้างครับ งวดใหม่ครับดูด้านล่างสุด หนึ่ง พฤศจิกาหกสี่ แนวทาง สิบ บนของอาจารย์ให้มา สาม ตัวครับ มี สอง สี่ ห้า ตามนี้ครับสูตร สิบ บน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง สี่ ห้า มาต่อกันที่แนวทางของแอสตางกันบ้างครับอาจารย์จะมีแนวทางวิ่งบนแอนล่างให้หนึ่งตัวครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดเลยครับ อาจารย์ให้เก้ามาครับคุณผู้ชมตรงลูกศรชี้นั่นนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอสตาง ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ครับใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดคู่บนแล้วนะครับทุกท่าน ชุดสองตัวบนที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์สามแล้วก็แปดสี่อีกสองชุดแปดสามกับสี่สามครับทุกท่านชุดสองตัวบน ด้านล่างจะเป็นชุดสามตัวแล้วครับทุกท่าน ก็จะมีเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสาม แถวที่สองครับเก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สาม เก้าแปดสี่แถวสุดท้ายสองชุดครับเก้าแปดสามแล้วก็เก้าสี่สาม ตามนี้ครับแนวทางของแอสตาง นำเลขเด่นไปแล้วก็นำเลขชุดบนของอาจารย์ไปพิจารณาดูนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอปเปิลครับ เป็นแนวเป็นแนวทางเด่นบนนะครับใบนี้หนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่อาจารย์ให้เลขเด่นมาทั้งหมดสี่ตัวครับมีสาม ห้า เจ็ด เก้า สาม ห้า เจ็ด เก้า ตามนี้ครับแนวทางของแอปเปิล ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะครับอาจารย์มีแนวทางคู่โต๊ดมาให้ดังนี้นะครับด้านบน อาจารย์ให้เลขเด็ดมาที่หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้าด้านล่างครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้ครับเด่นคู่โต๊ดบน มาต่อกันที่เด่นล่างกันบ้างครับสี่ตัวเลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็หก เจ็ด แปด เก้าครับทุกท่านหก เจ็ด แปด เก้า ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ตัวไหนจะมาวินคุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูเนาะแนวทางของแอปเปิล ถัดมาครับจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดของ บี แอนด์ วาย นะครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์จะเห็นว่ามีเข้าเจ็ดสองอยู่นะครับคุณผู้ชม หวยออกสามเจ็ดสอง ตรงนี้ครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับงวดใหม่คือใบฝั่งทางซ้ายมือ หนึ่ง สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดครับ แนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์ก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดสอง แล้วก็แปดสามครับคุณผู้ชมรวมทั้งหมดก็ เก้า คู่ด้วยกันครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็ใส่ตัวเลขนะครับพร้อมกับตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้แล้ว ตามนี้ครับคู่โต๊ดของ บี แอนด์ วาย ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์หนุ่มนาว่ากันบ้างครับหนึ่งร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ครับหนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่ เรามาดูแนวทางของอาจารย์กันครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดเลยครับหลักร้อย เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้นะครับเก้าหนึ่งสี่ หลักสิบครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยครับสามห้าแปด ตามนี้ครับแนวทางของหนุ่มนาว่า ส่วนสถิติอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดที่ผ่านมาครับ ตามนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์รัฐเกตแก้วศิริกันบ้างครับเป็นแนวทางเด่นสอนอบน วี สอง อาจารย์ให้เลขเด่นมาสองตัวนะครับสูตรนี้ มีหนึ่งกับแปดครับคุณผู้ชมหนึ่งกับแปด ตามนี้ครับ วี สอง ผ่านไป ถัดมาจะเป็นเด่นสอนอบน วี สาม ครับเลขเด่นที่อาจารย์ให้มาศูนย์กับสี่นะครับใบนี้ ศูนย์กับสี่ ตามนี้ครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ต่อกิษอาจารย์กฤษณะนะครับทุกท่าน เป็นแนวทางหลักหน่วยบน อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้ อยู่สี่ตัวนะครับแนวทางสูตรของอาจารย์ก็จะมีสูตรหนึ่งครับสูตรสองตัวชนนะครับตัวเด่นก็มีสอง สาม สี่ เก้า สอง สาม สี่ เก้า เอาครับจะเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับแนวทางของแอดกฤษณะ ตามนี้ครับแนวทางหลักหน่วยบน มาต่อกันที่แนวทางของหวยแมงปอกันบ้างครับเด่นล่าง งวดใหม่ครับหนึ่ง สิบเอ็ด หก สี่ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็สี่กับเจ็ดครับสี่กับเจ็ด ถ้าจำไม่ผิดแนวทางของอาจารย์จะหลุดมา สอง สาม งวดแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนหน้านั้นของอาจารย์ก็เดินดีครับทุกท่านครับ ตามนี้เนาะจะกลับมาเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับเด่นล่างของหวยแมงปอ สี่กับเจ็ดครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของหวยบินเงินสดนะครับทุกท่าน เป็นข้อมูลเด่นล่างใบแบบนี้งวดที่ผ่านมา หลุดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเข้าอยู่เนาะ งวดใหม่ครับเลขเด่นล่างที่อาจารย์ให้มาก็หนึ่ง สอง หก แปด เก้าครับหนึ่ง สอง หก แปด เก้า ตามนี้ครับ มาต่อกันอีกหนึ่งข้อมูลครับของอาจารย์ท่านนี้ เป็นข้อมูลสูตรหลักหน่วยล่างครับหนึ่งพฤศจิกาหกสี่อาจารย์ให้เด่นมาสองตัวครับหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดอาจารย์บอกว่ามาหนึ่ง มาหนึ่งตัวหลักหน่วยล่างนะครับ ตามนี้ครับ ถัดมาจะเป็นหน่วยล่างของแอดยืนนะครับใบนี้ อาจารย์จะมีเลขเด่นหน่วยล่างมาให้ สามตัวครับหกแปดสี่ครับคุณผู้ชม หกแปดสี่งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีแปดนะครับ ถัดไปอีกของอาจารย์ก็มีสาม หกแปดสี่ครับงวดนี้ตัวไหนจะมาวินเป็นแนวทางหลักหน่วยล่าง มาต่อกันที่แนวทางมัดรวมกันบ้างครับระหว่างแนวทางสิบหน่วยล่างของเฮียโกอีกหนึ่งข้อมูลก็จะเป็นแนวทางของแอดพิมพ์ครับ สองตัวล่างตรงๆนะครับตัวชนก็ศูนย์กับเก้า จับมัดรวมกันแล้วก็ได้ตามที่เห็นเลยครับแคปหน้าจอชุดนี้ไปตัดไปดึงตัวเด่นกันดูครับคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์ทั้งสองมัดรวมกัน ถัดมาครับก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลมัดรวมระหว่างแนวทางสิบหน่วยล่างของแอดพิมพ์ และแนวทางของแอดหวานครับ แอดหวานก็เดินดีครับทุกท่าน ตัวชนชนที่ห้าตัวเดียวครับเลขชุดก็ตามที่เห็นเลยครับคุณผู้ชม แคปหน้าจอนำไปไล่เรียงกันดูได้นะครับก็ไม่เยอะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวกลับเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งสองมัดรวมกัน มาต่อกันที่ปริศนาภาพใบแดงกันบ้างครับเป็นรูปผึ้งสองตัวนะครับทุกท่านซ้ายมือครับมีรังผึ้งด้วย ใบฝั่งทางขวามือก็จะเป็นตัวเลขครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดจะมีเจ็ดสองแล้วก็ มีสามแปดด้วยนะครับที่เข้าเนาะงวดใหม่ก็ตามนี้เลยครับ แคปหน้าจอนำไปขยายใหญ่ดูได้ครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นเลขหนังสือพิมพ์ครับไทยรัฐครับด้านบนไม่มีครับ มีตรงกลางสี่หนึ่งข้างล่างสองหกเจ็ด เดลินิวครับด้านบนสองเก้าตรงกลางหกสามศูนย์ข้างล่างเจ็ดสี่ บางกอกทูเดย์ครับด้านบนสองเก้าตรงกลางสี่หกห้าข้างล่างเจ็ดศูนย์ แม่นมากขั้นเทพครับเลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็เจ็ดครับ เลขชุดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ตามนี้ครับแนวทางเลขหนังสือพิมพ์แล้วก็แม่นมากขั้นเทพ มาต่อกันที่แนวทางของแอดปุ้ยกันบ้างครับคู่โต๊ดบน คุณผู้ชมจะเห็นว่างวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายมือแนวทางของอาจารย์เข้าสองชุดนะครับ นั่นก็คือสองเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดตรงนี้หวยออกสามเจ็ดสองแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชมผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือครับ หนึ่งพยหกสี่ คู่โต๊ดบนที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มีศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สอง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า แปด ห้า แล้วก็ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เก้า ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ